Oh! Juice เปิดตัวเครื่องดื่มเฟสทีฟปี สองพันยี่สิบห้า ชวนผู้หญิงยุคใหม่ดูแลตัวเองด้วยแคมเปญ All I Want is Being My Own Santa จับมือ เกรซ กาญจน์เกล้า พัฒนาเมนูของขวัญเพื่อสุขภาพอย่าง Toffee Kissed Strawberry และ Santy's Strawberry Tea ที่อร่อยและดูแลต่อสุขภาพ ตอบโจทย์ Functional Wellness ตลอดช่วงเทศกาลปลายปี ต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบหก
วันนี้นะคะก็เป็น collaboration กันนะคะในช่วง Festive ของ Grace กับ Oh! Juice นะคะซึ่งจะบอกเลยว่า Grace ก็เป็นแฟน Oh! Juice มานานวันนี้ก็ดีใจมากที่เหมือนได้ทำ collab ร่วมกันนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบปั่นสมูทตี้อยู่แล้ว เราเป็นคนปั่นปั่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกรซว่าการ collab ครั้งนี้เกรซจะใส่ให้สุดในสิ่งที่เกรซรู้สึกว่าตัวเองชอบ ดังนั้นก็เลยจะอยากจะ bring back พอไปเรียนมาค่ะ ก็เราก็ได้รู้แหละว่าโอเค ผลไม้ต่างๆ มันก็มี antioxidant ที่แตกต่างกัน แต่วันนี้เราจะรวมความอร่อย แล้วก็รวมรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยแต่ออกมาเป็นในแนวใหม่ ให้ทุกคนได้กลับมาแบบ ดื่มด่ำและฟินกับรสชาติของสตรอเบอรี่ที่เป็น Queen of Antioxidant อีกครั้งหนึ่ง กลับมาทวงบัลลังก์เรียกว่าเมนู festive ปีนี้เป็นอะไรที่ ดีงามมาก อยากจะให้ทุกคนลองชิม มันอร่อย มันฟิน มันถึงใจ แล้วมันก็สุขภาพดีด้วย คอนเซ็ปต์ของเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ ของแคมเปญนี้คือ All I Want ค่ะ All I want is being my own Santa ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ดื่มแล้วรู้สึกว่าเราเป็นซานต้าแล้วเราให้ของขวัญกับตัวเอง เพราะรสชาติของแก้วเนี้ยเป็นรสชาติของขวัญจริง ๆ ที่ดื่มแล้วรู้สึกเป็นความอร่อยที่เหมือนเราได้ให้ของขวัญเหมือนเราได้ซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ความพิเศษในแก้วนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่ความอร่อยอย่างเดียวสารสกัดเราใส่จุกเราใส่สตรอเบอรี่ทั้งประเทศ ไว้ที่นี่นะคะ แล้วนอกนั้นไม่พอยังใส่ astaxanthin นะคะ แล้วก็ใส่ตัว โค คิว เท็น ที่ได้เรื่องของ energy ดีๆเนาะแล้วก็เรื่องพลังงานดีๆ support ไมโตคอนเดรียหรือร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อของเรา รวมถึงตัว skin booster นะคะ ที่เป็นรวมของคอลลาเจน แล้วก็ตัวทำให้ผิวแข็งแรงต่างๆเนี่ย ก็ใส่ไปในแก้วนี้ด้วยเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่น้ำปั่นธรรมดา อย่าไปพาดหัวว่าน้ำปั่นธรรมดานะจ๊ะ อันนี้คือแบบความลับสวรรค์ อยากจะให้มาลองชิมนะคะ จะบอกเลยว่าแก้วนี้เนี่ยคือเราใส่ทุกอย่างแบบจัดเต็มแต่ในราคาที่น่ารักแล้วก็จับต้องได้มากๆ คือจะบอกเลยว่าเป็นเครื่องดื่มสตรอเบอรี่ที่จริงใจดูดไปคำไหนเจอสตรอเบอรี่คำนั้น ไม่มีการต้องมาแบบกว้านหาสตรอเบอรี่ พอแล้วค่ะ เราซื้อแล้วเราต้องไม่เหนื่อยกว้านหา อันนี้ดูดไปคำไหนก็เจอสตรอเบอรี่คำนั้น รับรองเลยว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เกรซและ Oh! Juice จะมอบให้กับทุกคนได้นะคะ กับ สอง เมนูนี้ Toffee Kiss Strawberry และ Santy Strawberry Tea ค่ะ ใครที่ชอบชาลองดูเปิดใจชาสตรอเบอรี่อร่อยมาก สดชื่นสุดๆ after taste คือเลิศเลิศเลย แตกต่างกันมากค่ะ เมนูแรกนะคะ Toffee Kiss Strawberry มันจะเป็นเหมือนของขวัญ เป็นรสชาติของความนัว โดยสารสกัดที่เราใช้เราใช้ธรรมชาติทั้งหมดเลยไม่มีไม่มีกลิ่นสังเคราะห์แล้วนมเนี่ยจะกินให้อร่อยต้องเอานมทั้งสองอย่างมา blend กัน โดยเราใช้แมคคาเดเมียแล้วก็นมโอ๊ตมา blend กัน ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆโง่พูดแล้วเหมือนจะโม้ไปลองชิมเลยดีกว่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ Santy Strawberry ก็จะเป็นจะเป็นชาค่ะ ตัวนี้เป็น Santy Strawberry Tea ซึ่งเป็นชาดำเราใช้ชาซีลอน แล้วก็เป็นความสดชื่นตัวนี้เนี่ยจะได้สตรอเบอรี่ประมาณ เก้าล้านแปดหมื่นเจ็ดแสนหกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ลูกจุดยี่สิบห้าสตางค์ของสตรอเบอรี่คือเยอะมากจุกๆเลยล่ะวันนี้ด้วยความจริงใจค่ะ อันนี้คือกล้าพูดเลยว่าเมนูขนาดนี้เราปั่นเอง เราซื้อของเองเราปั่นเองเรารู้ว่าแก้วหนึ่งมันใช้วัตถุดิบที่แบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนี่คือของขวัญที่เกรซและ Oh! Juice และเพราะฉะนั้นนี่คือของขวัญที่เกรซและ Oh! Juice จะมอบให้ได้ดีที่สุดแล้วค่ะ เป็นของขวัญเป็นซานต้าให้กับตัวเองนะจ๊ะ ก็สามารถนะคะสั่งได้เลยนะคะที่ Oh! Juice ทุกสาขานะคะ รวมถึงทุกช่องทางเลยนะคะ เริ่มแล้ววันนี้นะคะมาสุขภาพดีหุ่นดี ผิวดี สุขภาพใจดี แล้วก็ปากดีไปด้วยกันค่ะ